โคมนี่
เปิดไว้59,500ครับ
เท่าไหร่ก็ไอ้
59,500
59,500 ครับ
ครับสวัสดีครับผมหมูหันครับ
ไอ้ตา ครับมื้อนี้ว่าไงว่าไอ้ตาบอกมีของงามมาฝากพี่น้องเกษตรกร
สวยบักขนาดเลยครับมือนี้รับประกันให้เลยครับรับประกันความสวยให้
ตั้งแต่เกิดมา ไอ้ตาผมเอางามผมไทยเนาะไอ้เนาะ
สวยแล้วก็ถูก
สวยแล้วก็ถูก
ครับราคา
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งงวดตัวแรกครับพี่น้องครับผมบอกว่าไงว่าเลือดร้อยอายหน่อยเนาะเป็นบ่ตัวนี้
จับต้องได้ แมนครับแมนคู่นี้ครับ
ตัว คู่นี่เป็นงัวงามคู่หน่อยเนาะ
นี่อีกตัวหนึ่ง แมนครับนี่คู่
เอาพี่น้องครับตัวจริงงามพี่น้องครับถ่ายคลิปอาจจะบ่งามปานใดแต่ว่าเขาอยากให้เบิ่งตรงเต็มตัวก่อนพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
สวย
งัวนี่เป็นงัวแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวครับพร้อมผสม
แม่สาว
พร้อมผสมครับ
พร้อมผสมเนาะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
18 19 เดือนครับ
ประมาณ19 เดือนเนาะ
ครับ9 เดือน20 เดือนนี่แหละบ่เกิน
มันเป็นงัวหรือสร้างไอเนี่ย
โอ้ใหญ่ใหญ่
มันสูงแค่ไหนงัวตัวนี้ครับ
บอกเลย สูง155บวกเลยครับ
ท้ายสูง155บวกเนาะ
เกือบ แม่นครับ
พี่น้องครับผู้ใดหาดังพ่อพี่น้องครับผมหาจ่องจับพี่เดตาก่อน
หูใหญ่ หนา
ตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่เชื่อง
งามครับแท้
ปกติแล้วเลคลิปในตานี่คืออยู่ทางแลน้ำงัวพี่น้องครับแต่ตัวนี้มีความเชื่องครับพี่น้องครับ
ครับ
โค้งสางไงพี่น้องครับแข้งขาสมส่วนลำตัวยาวพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็สีแดงเข้มพี่น้องครับคลิปหูดำเครื่องเพศดำพี่น้องครับตัวนี้ไอ้ยับปีได้มันที่เป็นสองสีครับพี่น้องครับตัวนี้พูดนะ
มา มาลูกมา สีแดงเข้ม
สีแดงเข้มเลย
ยอด
แดงเข้มเป็นแบบขามหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ยอดยอดยอด
พี่น้องครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่งามคูก็ว่าได้พี่น้องครับถือว่าได้เรื่องสูงใหญ่ยาวหน่อยเนาะ
แมนครับ
หันหางัวประมาณนี้เป็นงัวใส่ยักษ์ก็ว่าได้พี่น้องครับเพราะว่าเป็นงัวที่ว่าไงว่ามันเป็นงัวที่ใหญ่นะครับแล้วก็กระดูกบ่ใหญ่ปานไหนแต่ว่าในความสูง
ครับ
ที่นี่มันจะได้สร้างกล้ามเนื้อด้วยพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่าอ้วนคัก
ครับ
เบื้องทั้งหน้า พี่น้องครับเบื้องหนังหนาซายใหญ่หน่อยเนาะ
หนางาม หนังหนาใส่ไง
ครับหนาไรกับกว้างนะครับตัวนี้นะครับ
งามคู่นี่
แม่นครับ
ลูกตัวนี้ลูกCY096นี่
ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้แมนตัวนี้
เป็นงัว F1Y ที่ไหนนี่
นี่ F1 ครับ
ไอ้เดี๋ยวหัวเบื้องตัวเดียวก้อนไหนว่า
ตัวนึง
ไอ้จับอันให้ผมเบิ้งวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เอาโอเค
หมุนไอ้ไปทางพุ่นมั้งครับที่นี่อยากเบิ้งทั้งไอ้ฝั่งหนึ่งว่ามันมีสีแดงวอนะครับ เอาพี่น้องครับพูดนะ
แดง มาลูกมา
บอดนะครับ
เอาจับ
อ่ะว่าเป็นยังผมยังข่างกันเลยครับ
ย่างขางเลย
นี่นะพี่น้องครับ ถือว่าบ่มีสีอื่นมาปนเลยหน่อยเนาะ
แมน
พี่น้องครับเป็น F1 เบอร์ 20อันเบอร์323นะพี่น้องครับ
นุ่มงาม แมน นุ่มกับงามเบิ้งนุ่มนุ่มสีเต้านุ่มกับงามมาเบิ้งนุ่ม
ตี นุ่มกับงามหน่อยเนาะ
มาเบิ้งนุ่มทางนี้
พี่น้องครับเดี๋ยวยางให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
บอกเลยว่าบ่แม่นงัวหมันครับงัวดีๆสภาพดีเลยครับเบิ้งนุ่มนั่น นุ่มงามครับนุ่มงัวเบิ้ง มันมีตำหนิครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็นุ่มงามนี่เบิ้ง
นะครับ ครับโอเคครับ
คู่กันนี่
วงไงพวกนี้คือเวลาขอดมาว่าจะเป็นต้องเอาคุ้มให้กินนมอย่างเนาะนมหัวนมบนใหญ่เนาะ
แมน แมน นี่ครับ
นมพอดีตัวนี้ครับแต่ว่าพี่น้องครับ
งัว มันพันไง
ให้ง่วงสีแดงนี่กับโบเบื่อหน่อยมันบ่
แมนครับงัวงามใหญ่หนา
เอา
โบดขาแข็งไง
ไอ้หันตัวสีนี่ ราคาเท่าไหร่ตรงนี้
เปิดไว้75,000ครับต่อรองได้
75,000 บาท
ต่อรองได้
ทำไมสมัยนี้เกียร์ขายบาทเห็นไหมสมัยนี้เกียร์
120,000 130,000ครับ
ทำไมสมัยเกียร์ตานี่คือห้องไว้120,000 130,000 140,000
140,000 แมน แมน
120,000ก็ได้ขายว่าสมัยนี้เกียร์เนาะ
แมนครับ
แต่ว่าตัวนี้ห้องไว้75,000 บาทหน่อยเนาะ
75,000หลังแตกมาย่าเลยเบิ้งหลังมือนี่ดูกไง
คือ พี่น้องครับตัวนี้หาหมองตีก่อนแทบไม่หมองตีเลยพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
บ่มีบ่มีครับบอกเลย
เนื้อหนังกำลังดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับคนอ่ะ
หูครับง้อหูครับจับได้บ่ายได้ครับ
คือจุดเด่นคือความเชื่องหน่อยเนาะ
แมน
เอาตัวนี้พร้อมผสมหน่อยเนาะ
พร้อมผสมเลย ซื้อไปผสมมันเป็นสัตว์ที่นึงแหละครับ
ครับ แมนป่ะครับไอ้
บัดนี้ สาเหตุที่ผมบ่ผสมก็คือผมให้เขาเจ้าไปผสมเองหมายว่าเลือกพ่อพันธุ์ได้เลยจังซี่นะ
ครับเพราะว่ามันพันธุกรรมนี้แล้วเนาะลูก CY096 ก็แล้วเนาะ
มันกรรมดีครับก็แล้วแต่ผู้มักนะบางคนก็มักงัวสาวงัวหยังบ่มักงัวแบบนั้นเด้แม่นบ่นะผสมให้จังซี่นะเฮาก็
ครับ ผสมเองคนในเลือกก้อนเนาะ
แม่นเลือกพ่อพันธุ์
ใส่แยกคงแยกเพียนที่นะครับไอ้เห็นไหมครับตัวนี้นะครับเอานะครับราคา
แม่นแม่น
75,000 บาทพี่น้องครับ
ครับนี่
โอ้นะครับงามคัก
งามย่างเบิ่งก็ได้ย่างเบิ่ง
คนนะครับ
ครับ
ประกันค่าทกค่าถอนหน่อยเนาะ
รับประกันทุกอย่างครับตำนี้บ่มีครับ
โอเคป้าไอ้เบื้องตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปนะครับงัวสาวไง งัวสาวเพื่อน
แม่สาวเงี้ยหน่อยเนาะ แต่ว่าตัวนี้อ้วนคักอ้วนเงี้ยหน่อยเนาะ
ตัวนี้ลูกทศพล116
ลูกทศพล
ตัวนี้116นี่
YZ116 หน่อยเนาะ
มีใบครับนี่ F1 งามตัวนี้ก็เลยพูดนะ
โอ้ BK 999 F1 เนาะ
แม่นครับนี่
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ไอ้
ตัวนี้อายุ19 เดือน
คืองวดตัวนี้มันคือจะงวดลอยๆไหม
20 เดือนกัน เลือดร้อยซ้ำเลือดร้อยแล้วครับ
เพราะว่าอย่างตีผมเบิ้งเหรอหนายไงหูเชื่องนะพี่น้องหนังหนาซายไง
หูความ หน้างามหน้านุ
อ้วนคักอ้วนเนี่ยว่ามีหลุบไว้ไอ้เนาะ
แม่น
ตัวนี้นะพี่น้องครับแล้วก็ลึงกระชับพี่นะครับลึงกระชับ
เบิ้งนุ่มเบิ้งหยังก็ได้ครับบ่แม่นงัวหมันครับงัวดีดีๆเลยงัวสภาพดีครับ
เต้านมก็ดีหน่อยเนาะ
แม่นนุ่มใหญ่นุ่มย่านบ่แม่นนุ่มน้อยครับเบิ้งลักษณะดีถ่ายใหญ่
ครับแข้งขาดีหน่อยเนาะ
บ่แม่นงัวเสียครับมดลูกยังดีหมดงัวสองตัวนี่ครับบอกเลย
ครับ ครับพ่อ
รับประกันให้ครับ
ไอ้แต่มันกินซีเคฟอร์มิงไอ้ มันสีดีทุกอย่างเลย
ครับ
<laughs> ห่าวน้ำมู
เอา
เอา พี่น้องครับธรรมดาครับง้อว่าเขาเลยสนเข้าเป็นสีนะครับมันที่มักหยอกมักมวนมักมวนนั่นสิเนาะไอ้ครับมันนี้ไอ้ขายราคาได้ครับมันนี้
75,000กันครับสองตัวนี้ตัวละ75,000ต่อละ
75,000เอาซีเป็นไอ้หมูหันคอถ้าซื้อสองตัวยกนี่ไอ้ให้ราคาเท่าไหร่ไอ้ยกคูคมนี่เลย
เอา14ไปเลยครับ
14
ส่งทั่วประเทศ
ว่าไงว่านะตัวละ75,000แต่ว่าหน้าผู้ใดอยากได้สองตัวนี้เอาน้ำ140,000
140,000ส่งทั่วประเทศ
ส่งฟรีโทรเทไทยเลย
แมนครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้ผมต่อซอยพี่น้องครับก็ถือตัวละ70,000เนาะหันห้าเอาสองตัวนี่แต่ว่าหน้าตัวเดียวนี่ถือตัวละ75,000แต่ว่าพี่น้องต้องต่อเบิ้งเด้ออันนี้ผมว่าผมต่อซื้อเพราะว่าคุณตา ห้องแพง
หูครับ
ขายถือ
งัวสองตัวนี่ บอกเลยหูครับ
หูได้เนาะ
แมนนุ่มงาม
หยอกกันก็ได้
มันหาว ครับ
นะพี่น้องครับอ่ะเบื้องตัวไปไอ้ที่นี่
ไป ให้ลูกไป
อันนี้เบิ่งตัวต่อไปครับเป็นแม่ลูกน้องไอ้เนาะ
ลูกแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่พี่นะครับตัวนี้แม่เขาสูงเขาได้ไอ้
งาม 150อยู่ดอก
แม่สูง50บวกหน่อยเนาะ
แม่ 150 บวก
ก็ถือว่าเป็นแม่โค้งสร้างไงเป็นง้อโบดพี่น้องครับคลิปหูดำเครื่องเพชรดำพี่น้องครับแล้วก็ทรงลูกเก่งครับพี่น้องตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่นี่มาเบิ่งลูกเขาครับไอ้ยังดูตัวได้ตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ฮะ
ลูกสองในท้องลูกสองนี่แหละ
ลูกตัวที่สองเนาะ
แมน
ประเทศนี้ พอตัวไหนใครผมว่า
พอ KF31 นี้ใบหลอดครับ
KF31 มีไหมมีหลอดหน่อยเนาะตัวนี้
แมน
คนนะพี่น้องครับเบิ้ง
ใบหลอดครบครับ
เป็นลูก KF31 มีใบมีหลอดครบ
แม่ก็ผสมมาเด้แม่ผสม KF31 ไว้เพื่อน
แม่กับผสม KF31 ไว้ได้เนาะ
ครับแม่ผสมแล้วครับ
เอาพี่น้องครับผมว่าแม่กับผสมแล้วลูกเบิ้ง
แม่ผสมได้รอบเกือบสิเข้าสองรอบแล้วครับนี่
แม่ผสมเสร็จสองรอบแล้วเนาะไอ้เนาะ
ได้ประมาณ20 กว่ามือ
โอ้แต่ว่ามันให้ลูกเก่งของไอ้เนาะงวดตัวนี้
ลูกเก่งลูกงามครับนี่
เอาพี่น้องครับเบิ้งคนน่ะ
หนังดี ลูกแดงสีเข้ม
หนังหนาซ้ายไงแข้งขากระดีครับหลังแตก
บ่มีตำหนิครับลูกก็เลย
นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าวงไงว่ามันงามหน่อยเนาะวงไงว่ามันงาม
แม่น
มันก็ดื้อเนี่ยหนึ่งมันออกคอกมันมีความสุขกับผมเบิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้แต่ว่าในเรื่องลำตัวยาวพี่น้องแข้งขากระใหญ่ตัวนี้บดเข้มพร้อมตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไอ้มันมีตัวนี้ไว้หัวคมนี่
บ่มีครับรับประกันเลยครับนี่
เอา คือวงไงซื้อ2รุ่น3เนาะ
ครับ
ราคาครับคมนี่
เปิดไว้59,500ครับ
เท่าไหร่ก็ไอ้
59,500
59,500
ครับ
ไอ้ตักคือไอ้คือกาของราคานี่
สิว่า
ปกติอาจจะห้องละบาทนี่130,000 140,000เมื่อนี่59,500
ครับ
แล้วลูกมันก็เกินแล้วเนาะเลี้ยงไม่น้อยนี่
แมนแมนครับลูกมันก็ได้จักน้อยก็ขาย6-7 หมื่นนี่แหล้วครับนี่
บอกไงว่าแถมแม่ไปดูดนมมาซื้อ
ลูกงามหลังแตกมาง่าเลยครับ
ครับ รอบนี้ไอเอาผมทำนี่ไอรอบความรู้สึกในใจเลย รอบนี้ไอคือขายงวดราคาถือเถอะ
ขายราคาถือครับอยู่ผมก็ว่า
คือเป็นงัวงามเนี่ย
ครับ
พี่น้องบางคนอีดามาได้คนว่าเป็นอย่างคือว่าราคาถึงหมื่นกว่าบาทเขาก็มีแต่นี่คืองัวงาม
ครับ แม่นครับงัวงามลูกมันงามอีหลี
ครับ
เป็นตาเลี้ยงแม่ก็ใหญ่ดีครับแม่หลังเนี่ยเบิ่งครบเครื่องเนี่ยโบดเบิดครบเลยใน
บอกเรางวดนี้เป็นงวดที่แม่ทรงลูกน้อยเนาะ
แม่มัน ถือว่าแม่มัน บ่เฒ่าเด้ครับบ่แก่เด้แม่มันบ่อายุหลายเด้แต่มันขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อ
ครับ โอ
งัว้
นะครับลูกเก่งครับ
ลูกงาม
59,000 บาทเต้
แม่นแต่แม่นกับพ่อแห้งแล้วขาย
เอา หากผู้ใดสนใจอาจสามารถติดต่อช่องทางเลยนะครับ
ครับสำหรับเบอร์โทรคุณตาฟาร์มนะครับ 0850087566 เบอร์ ID ไลน์กับ 0951809560 ครับโทรมาได้ครับราคาต่อรองได้ทุกตัวครับบอกเลยชุดนี้บ่ผิดหวังครับ
ครับ ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมกดนะครับไอ้สวัสดีครับ
บอกเลย ครับสวัสดีครับผม